สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวพัดลมใบคู่นะครับ เป็นพัดลมอเนกประสงค์ของค่าย Kingsyn นะครับ เป็นงานไต้หวัน เรามาแกะกล่องดูครับ ตัวพัดลมมี resistance มาแล้วนะครับ ปรับ speed ได้ อันนี้จะเป็นดูที่ฐานยึดนะครับ ฐานยึดของตัวพัดลมเนี่ยมีขนาด 35.5 ครับ แล้วก็สูง 13 ระหว่างตัวฐานไปถึงตูดพัดลมนะฮะ สูง 14 เซนนะ อันนี้จะเป็นด้านฐานยึดของตัวพัดลมนะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลบอกโมเดลพัดลมนะครับของไต้หวัน นี่จะเป็นตัว resistance ที่มากับตัวพัดลมเลยครับ ปรับได้ 4 speed มี low mid 1 mid 2 แล้วก็ high นะ เดี๋ยวเราจะลอง test พัดลมกันครับขั้วบวกต่อเข้าสายสีแดงได้เลยครับ แล้วก็เราเริ่มที่ step 1นะ step 1ก็จะเป็น step low ลมก็ออกประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขยับไปอีกปลั๊กหนึ่งครับ ให้เป็น step ที่ 2 นี่เป็น step 2ครับ ก็จะแรงขึ้นมาเป็น mid 1นะ ก็เราจะไป step ที่ 3 นะครับ แล้วก็ไปลอง test ที่ step ที่ 4 ครับ
สำหรับการต่อสายไฟพัดลมเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ